สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิงวิธีการปรุงดินของคุณพ่อเนาะค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เอ่อ พักดินไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ พักดินไว้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ของเฮาไว้นะคะ พอใส่ปุ๋ยไว้แล้ว คุณพ่อก็จะมาพรวนดินนะคะ คุณพ่อก็จะมาพรวนดิน โอ้อย่างงามเลยเนาะพ่อเนาะ คลุกเคล้าดินกับปุ๋ยให้เข้ากันนะคะ ในแปลงเดิมๆนั่นแหละค่ะ คือเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงไป เพิ่มปุ๋ยลงไปนะคะ เพิ่มปุ๋ยลงไปแล้วก็คลุกเคล้าดิน คลุกเคล้าดินให้ หนึ่งละให้ดินละเอียด สองให้ดินกับปุ๋ยเข้ากันนะคะ ก็จะได้ ดินร่วนหลวมเพื่อที่จะให้รากพืชของเฮา เกิดได้อย่างง่ายนะคะ ตัวที่จะหว่านปลูกอยู่ตอนนี้ก็ จะเอา เอาผักกาดขาวเบานะคะ มาหว่าน แล้วก็ ผัก ผักชีลาวนะคะ ผักกวางตุ้ง ผักคะน้านะคะ จะหว่านเป็นล็อกเป็นล็อกในแปลงเดียวกันนะคะ เพราะว่าความยาวของแปลงเฮาก็สิอยู่ที่ยี่สิบสามเมตรนะคะ ยี่สิบสามเมตร จะหว่านเป็นล็อกๆจะแต่ละอย่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ อย่างน้อยๆเฮาได้กินทุกอย่างในแปลงเดียวเด้อค่ะ พี่น้องคะ อยากกินคะน้าก็จะได้กิน อยากกินผักกาดขาวก็จะได้กิน ผักชีลาว ผักกวางตุ้งนะคะ เป็นพืชผักบ้านๆนะคะ พืชผักบ้านๆของเฮาเลยเด้อค่ะ พี่น้องคะ ที่เฮาอั่น ปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินนะคะ เหลือกินเฮาก็สามารถแบ่งขายเป็นรายได้ได้นะคะ เป็นรายได้ได้สำหรับครอบครัวเนาะค่ะ เป็นรายได้ให้ครอบครัวอย่าง เหมาะสมนะคะ มื้อละเล็กละน้อยร้อยสองร้อยก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่เฮามีรายได้เนาะค่ะ คุณพ่อเฮ็ดอย่างละเนียดละไมเลยนะคะ ดินนี่โอ้รากพืชรากผักบุ้งที่หลงเหลืออยู่ในแปลงคุณพ่อจะเก็บที่หมดเลยนะคะ จะทำความสะอาดนั่นแหละค่ะ ทำความสะอาดแปลงแล้วก็เคลียร์ดินให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อนๆค่ะ เคลียร์ดินให้สม่ำเสมอ ตัวใดเป็นก้อนคุณพ่อก็สิย่องให้มันแตกได้ค่ะ คุณพ่อก็สิตีออกให้แตกละเอียดเนาะค่ะ เตรียมดิน ปรุงดินก่อนปลูกพืชนะคะ นี่ค่ะก่อนปลูกพืชของในฟาร์มแม่เพ็ญนะคะ ก็จะ ไถตากดินไว้นะคะ ไถตากดินไว้แล้วก็ มาปรับ ปรับอีกเทียหนึ่งไถอีกเทียสองแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ คุณพ่อใส่ปุ๋ยไปจากลังพ่อ หาลังนะคะโอ้หาลังนี่หลายแล้วนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเฮานี่ก็ มีแต่เพิ่มก็เพิ่มเนาะค่ะ อ่านี่รอบรอบปลูกก็หลายรอบแล้วนะคะ คือ วัตถุปุ๋ย ความเป็นค่าของปุ๋ยก็ยังมีอยู่ในดินนะคะ คือดินล้วนซุยดินดี อยู่อยู่เบื้องต้นแล้วนะคะ นี่ก็คุณพ่อมาเสริมอีกหาลังนะคะ หาลังนี่ก็บ่หน่อยเด้อค่ะ พี่น้องหาลังผลไม้เนาะ นี่ก็เป็นการเสริมปุ๋ยให้ให้ทุกให้ดินทุกครั้งก่อนหว่านเมล็ดหรือว่าก่อนปลูกพืชทุกตัวนะคะแม่เพ็ญก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ปลูกอัน ให้อาหารเขาก่อนปลูกเพราะเขาเดินหลากออกมาเขาก็ได้กินอาหารเลยนะคะ ขาดสารพัดประโยชน์ของคุณพ่อ ขาดหญ้าออกก็ได้เพราะว่าหญ้าโศกไว้แล้วเนาะค่ะ หญ้าโศกไว้แล้ววันนี้ก็สิมาเกาออกหอบออกไปไว้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ หอบออกไปไว้ข้างนอก แปลงผักยางงามเลยคุณพ่อเฮ็ดยางงามนะคะ นี่ก็ยังสิพัฒนาไปอีกนะคะยังแค่นี้ยังบ่ทันพอเนาะค่ะ จะต้องพัฒนาปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้ความสะดวกในการปลูก จะขยายเพิ่มขึ้นอีกนิดน้อยแล้วก็จะขยายให้กว้างขึ้นจักน้อยนึงแล้วก็จะเอาอิฐบล็อกมาใส่นะคะในโครงการเนาะค่ะโครงการ คือว่างไว้แล้วจะจะค่อยเฮ็ดไปนะคะเฮ็ดไปใน ครอบครัวเฮานี่แหละค่ะเฮ็ด มือละเล็กละน้อยนะคะ ให้เฮามีงานทำอย่าให้เฮาตกงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะนี่ คุณพ่อก็จะเคลียร์ดินให้เสมอเสมอเลย ดินนี่หลวมล้วนอย่างอันคักเลยเด้ค่ะพี่น้อง หลวมคันว่าพืชเกิดขึ้นมานี่รากเขาเนี่ยจะ โอ้โหหากินได้ง่ายๆเลยนะคะ หากินอย่างง่ายๆเลย สั่งงานสั่งอาชีพให้ครอบครัวนะคะ แล้วก็ สร้างรายได้นะคะรายได้นิดๆหน่อยๆโดยที่เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดงานต่างพื้นถิ่นต่างจังหวัดหรือที่อื่นนะคะ ได้อยู่ในครอบครัวได้เห็นลูกเห็นหลานเนาะค่ะ ได้เห็นลูกเห็นหลานได้มีความสุขในในครอบครัวของเฮานะคะ หนึ่งเฮาก็ได้อยู่ได้กินอาหารที่ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับบ้านเฮาบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ เฮาก็ได้กินอาหารที่ปลอดภัยในการที่ปลูกพืชอินทรีย์นะคะแล้วส่วนที่เหลือเฮาก็สามารถจำหน่ายได้เนาะค่ะ จำหน่ายเป็นเงินเป็น ขายเป็นเงินได้มา ดูแลครอบครัวค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ถือว่า อยู่ได้นะคะอยู่ได้ โดยที่เราบ่ต้องไปหางานต่างจังหวัดไปหางานที่อื่นไกลๆบ้านเนาะค่ะ ไปไกลบ้านก็ต้องจากครอบครัวไปนะคะ เตรียมดินปรุงดินก่อนปลูกพืชนะคะ คุณพ่อก็จะเฮ็ดมาฮอดนี้ นี่ค่ะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็สุดแล้ว ก็จะไปเตรียมขีดข้องปลูกนะคะ นี่ค่ะ การปรุงดินปลูกในฟาร์มของแม่เพ็ญก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยดินงามหลายค่ะพี่น้อง คุณพ่อก็จะปรับปรุงร่องกับปรับปรุงแปลงไปน้ำเนาะค่ะตัวใดมันเซ่คุณพ่อก็สิตอกหลักใหม่นะคะ เพราะว่าในการไถของเฮาก็สิมีการขาดเคลื่อนมามามาตำมาหยังแน่เนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยคุณพ่อก็จะ หา อันแนวมาวานแล้วก็สิคุ้มฟางเอานะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการดูคลิปฝากช่องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ